มามาจ้า มาฟังทัศนคติดีๆของศิลปินในดวงใจของพวกเฮา นกพงศกร หมอลำเสียงวิหค มาเบิ่ง มาพิสูจน์ว่าเพิ่นรู้สึกจั่งใดกับแฟนคลับ FC ที่ฮักที่แพงเพิ่น ที่ติดตามชื่นชมผลงานของเพิ่น เพิ่นบ่ได้เว้าแต่ปากเด้จ้า แต่เพิ่นพิสูจน์ให้พวกเฮาเห็นด้วยการกระทำว่าเพิ่นฮักและก็จริงใจกับแฟนคลับ FC ของเพิ่นแบบนี้มาเสมอจ้า มามามา มาไปฟังนำกันจ้า
อันนี้ยอมรับเลยครับ เพราะว่า <laughs> เป็นคนที่รักครอบครัวมากครับ เป็นคนที่รักพ่อรักแม่รักน้อง ฮักหลานนะครับฮักลูก อีกอย่างหนึ่งแม่นกใช้คำว่าแม่บุญธรรมนกกหลายคนนะครับ ที่แบบว่า support สนับสนุน แล้วก็คอยอยู่เคียงข้างบ่ว่าสิเป็น support ด้วยกำลังใจ support ด้วยเงินด้วยทองหลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่ง ชีวิตนี้ก็คือไม่สามารถที่จะ คิดลืมพระคุณได้นะครับ มื้อหนึ่งที่ถึงเวลาแม่ฮักแม่บุญธรรมนกอาจจะได้มาอยู่นำนกก็ได้ อาจสิได้มาอาจสิได้ดูแลกันนะครับ เพราะว่าตราบใดที่นกยังมีกำลังอยู่นกก็เคยบอกอยู่ว่าแม่ คือจังแม่นกอยู่กรุงเทพฯจังซี่นกก็บอกบ่มีลูกมีหลาน นกก็บอกว่าแม่มาอยู่กับนกนกจะดูแลแม่เอง มาอยู่กับนกนกดูแลได้ แม่หอยซอยเบิ้งกันได้ก็คือแม่แตงนะครับ แม่แตงนี่ก็ดูแลพงศกรมาคักพอสมควรจนว่านกรู้สึกว่าแม่แตงก็เป็นแม่นกอีกผู้หนึ่ง นะครับแม่แตงแม่น้อยแม่หมอก แม่แตงแม่น้อยแม่หมอก อันนี้หมายถึงแม่ที่แบบว่าก่อตั้งวงมานำกันเลยเด้ครับตั้งแต่แรก นะครับ ที่เพิ่น support นกมา ตั้งใจพัฒนาวงหมอลำต่อไปค่ะ <laughs> ครับตั้งใจอยู่แล้วล่ะครับเรื่องนี้
เป็นจั่งใดจ้า พี่ๆแม่ๆ ฟังบอสนกพงศกรเลาเว้าถึงแฟนคลับ FC ที่เคยดูแลที่เคย support เลามา ตั้งแต่เปิดวงใหม่ๆจนถึงปัจจุบันเนาะ แม่ๆรู้สึกจั่งใด แม่ๆมีความคิดเห็นจั่งใดกับผู้ชายผู้นี้จ้า สำหรับแม่ต๊อกสายไหมเนาะ แฮ่งติดตามแฮ่งฮัก แฮ่งเบิ่ง แฮ่งชื่นชมในการกระทำและก็ในแนวคิดของหัวหน้านกพงศกรที่เพิ่นมีกับแฟนคลับ FC เนาะค่ะเนาะ เพิ่นฮักและก็จริงใจกับแฟนคลับ FC ให้เกียรติแฟนคลับ FC ที่สำคัญ ถ้าแฟนคลับ FC ผู้ใดที่เคยฮักเคยแพงเพิ่นที่เคย support เพิ่น และตกอยู่ในความลำบากบ่ว่าสิด้วยเหตุการณ์ใดหรือว่าสถานการณ์ใด เพิ่นพร้อมที่สิยื่นมือเข้าไปช่วย ถึงสิบ่ได้ช่วยหลายก็ได้ช่วยเล็กๆน้อยๆ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความมีน้ำใจของนกพงศกรเนาะค่ะเนาะ เพราะฉะนั้นสำหรับแม่ต๊อกสายไหม แม่ต๊อกว่าคุณสมบัติของศิลปินที่เป็นแบบนี้ละจ้า แฮ่งเฮ็ดให้พวกเฮาอยากติดตาม อยากซัพพอร์ต อยากเมตตาเนาะค่ะเนาะ แม่ๆมีความรู้สึกจั่งใดเกี่ยวกับศิลปินผู้นี้ พิมพ์คอมเมนต์มาเว้าให้ฟังได้เด้อจ้า ว่าแม่ๆรู้สึกจั่งใดกับนกพงศกร ขอบคุณแม่ๆทุกๆคนที่เข้ามาฟัง ที่เข้ามาเบิ่งคลิปของแม่ต๊อกสายไหมเนาะ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ รักแม่ๆทุกๆคนค่ะ